ลูกหนี้ที่ชำระหนี้ด้วยเช็คแล้วเช็คเด้งไม่ต้องรับโทษอาญาไม่ต้องติดคุกปีนี้มาแน่ๆ
ความเสี่ยงที่มันจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้น
แล้ววันนี้ ถ้าเช็คเด้งแล้วไม่ผิดกฎหมายคุณยังจะกล้าขายเครดิตอยู่หรือเปล่าลูกค้าคุณที่รับเช็คอยู่คุณวิเคราะห์เครดิตความเสี่ยงเขาแล้วหรือยัง
หรือว่าไม่เคยวิเคราะห์เลยมาก่อน
ล่าสุดเมื่อไหร่
ที่แย่ไปกว่านั้นคือเพื่อนเฮียที่เราไม่เคยตรวจสอบเลย
โอ้โหอันนี้คือที่มาของหนี้เสีย
คุณไปเจอหน้างาน คุณเห็นว่านั่นใหญ่โต คุณคิดว่าเขารวย
ขับเบนซ์
อ่ะอาจารย์เห็นว่าเขารวย รวยจริงหรือเปล่า
เออ
ว้าวกว่านั้นคือโรงงานใหญ่โตมากเลยนะ แต่ไม่บันทึกเป็นทรัพย์สินของบริษัทเลยแม้แต่บาทเดียว
เออ
บางครั้งต้องดูด้วยว่าหนังสือรับรองบริษัทที่ให้มา ปีไหนแล้ว
คุณควรจะต้องวิเคราะห์ลูกค้าใหม่
จากข้อมูลที่เป็นปัจจุบันจริงๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการยกเลิกพรบเช็คในส่วนของคดีอาญา
เร็วๆนี้มาแน่ๆแปลว่าลูกหนี้ที่ชำระหนี้ด้วยเช็คแล้วเช็คเด้งไม่ต้องรับโทษอาญาไม่ต้องติดคุก
เราไม่มีตัวประกันแล้วนะวันนี้
แล้ววันนี้เราขายสินค้าจะกล้ารับเช็คไหมจะกล้าให้เครดิตไหม
ความเสี่ยงที่มันจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้น ก่อให้เกิดปัญหากับอะไรบ้างกับทางธุรกิจ
หนี้เสียจะมากขึ้นไหมถ้าคุณไม่มีระบบที่ดีพอระบบนั้นคืออะไร
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BIZ SET ค่ะ รายการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการไม่ให้ต้องเสี่ยงแบบซ้ำซากเดิมๆ โดยการวางระบบช่วยเหลือให้พนักงานเติบโตไปพร้อมกับเรา
กับความเสี่ยงวันนี้ที่เราจะคุยกันคือพรบเช็คเด้งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวมาน่าจะกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะตั้งแต่อาจารย์เข้ามาทำงานใหม่ๆวันนี้เนี่ยผ่านกฎหมายไปในระดับหนึ่งละ กำลังจะประกาศราชกิจจาเร็วๆนี้ซึ่งได้ยินเสียงต่างๆนานามาว่าปีนี้มาแน่ๆวันนี้เราจะคุยกัน ในธุรกิจที่ขายเครดิตเนาะเดี๋ยวนี้มันคงแข่งขันกันสูง ลูกค้าเอง จะซื้อกับเจ้าที่ให้เครดิตมากกว่า เช่นอีกเจ้าหนึ่งให้วงเงินเครดิต หนึ่งแสน บาท กับอีกเจ้าหนึ่งให้วงเงินเครดิต สามแสน บาท เจ้าแรกให้ สามสิบ วัน อีกเจ้าหนึ่งให้ สี่สิบห้า วัน
ว้าวมาก
แม้เจ้าที่สองขายแพงกว่านิดหน่อย เชื่อว่าจะไปซื้อเจ้าที่สองกัน แล้ววันนี้ถ้าเช็คเด้งแล้วไม่ผิดกฎหมาย คุณยังจะกล้าขายเครดิตอยู่หรือเปล่า
เรามาคุยกันถึงผลกระทบดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับ
ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นวันนี้ โอเค ถ้าสมมติว่ากฎหมายตัวนี้ผ่านราชกิจจาประกาศเรียบร้อยแล้ว
ใช้แน่ๆ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นผู้ประกอบการจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
เล่าให้ฟัง เดิมเนี่ยมันมี พรบความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คแปลว่าถ้าเช็คเด้งคุณไม่จ่ายหนี้สุดท้ายคุณต้องเสี่ยงกับการติดคุก ลูกค้าจึงต้องดิ้นรนดิ้นรนไม่ยอมให้ตัวเองติดคุกทยอยผ่อนทยอยจ่ายแต่ถ้าวันนี้ไม่ต้องติดคุกแล้วถามว่าเขาจะดิ้นรนจ่ายหรือ เมื่อเทียบกับ เขาก็ปิดบริษัทแล้วก็เปิดใหม่กับลูกค้าคู่ค้าใหม่ๆแล้วไปหลอกเจ้าอื่น ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีจัดการนะเพียงแต่ว่าต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเพราะว่ามันเป็นมากกว่าศาสตร์ของกฎหมายนะเอาไว้เราคุยกันอีก อี พี หนึ่งกำลังจะบอกว่าลูกหนี้ปิดหนีเช็คเด้งล้มละลายแบบล้มบนฟูกยังไงก็ไม่รอด กลับมาเช็คเด้งสรุป ถ้ากฎหมายฉบับนี้บังคับใช้ใช้แน่ๆเร็วๆนี้ คุณเสี่ยงหนี้เสียเพิ่มมากขึ้น
อืมดังนั้นจริงๆแล้วอ่ะเราควรเตรียมตัวกันยังไงบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแน่ๆแหละมันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วกฎหมายฉบับนี้ดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวของภาคธุรกิจที่สำคัญเลยการให้เครดิตแบบเดิมๆอ่ะมันมีความเสี่ยงและ
ครับ นะ คำถามคือ วันนี้ที่คุณให้เครดิตและคุณรับเช็คลูกค้าคุณมั่นใจไหมว่ามันจะไม่เสี่ยง
อื
เออเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากวัฒนธรรมทางการค้ามาเรื่อยๆ
ม
ขอโทษนะครับ ลูกค้าคุณที่รับเช็คอยู่ คุณวิเคราะห์เครดิตความเสี่ยงเขาแล้วหรือยัง
หรือว่าไม่เคยวิเคราะห์เลยมาก่อน
ล่าสุดเมื่อไหร่ จะมีอีกวัฒนธรรมหนึ่งคือไม่รู้จักเท่ากับเสี่ยง ซื้อเงินสดสามครั้งหายเสี่ยงหายกลัว
ที่แย่ไปกว่านั้นคือเพื่อนเฮียที่เราไม่เคยตรวจสอบเลย
โอ้โหอันนี้คือที่มาของหนี้เสียณวันนี้สิ่งที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นคือ ลูกค้าปัจจุบันที่กำลังรับเช็คอยู่ และเช็คยังไม่เด้งให้เครดิตเท่านี้ณเมื่อเช็คเด้งแล้วไม่ผิดกฎหมายเร็วๆนี้คุณกล้าให้เครดิตเท่าเดิมหรือเปล่าประเด็นที่หนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งคือลูกค้าที่เช็คเด้งแล้วคุณฟ้องอยู่ในศาล คุณจะบริหารจัดการยังไง ถ้าไม่จ่าย ไม่อ่านคำพิพากษาก็ไม่ยอมจ่ายอ่านคำพิพากษาก็เสี่ยง ออกหมายจับ ในระหว่างที่ กฎหมายกำลังจะบังคับใช้มันมีอยู่สองมุมอยู่สองกรณีนะครับลูกหนี้ปัจจุบันที่อยู่ในศาลกับลูกค้าที่กำลังขายอยู่ในปัจจุบัน
อืม คือถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือวันเนี้ยคุณฟ้องลูกหนี้แล้วนะในชั้นศาลเขากำลังจ่ายเงินอยู่จากคดีอาญา
ครับ ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง
อ่าได้รับเงินอยู่ตลอดเวลาพอกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นปุ๊บเขาไม่ต้องจ่ายอีกแล้วนะ
เขาไม่ต้องจ่ายเลย อ่า มันมีมุมของกฎหมายก็จะบอกว่า ถ้ายังคงผ่อนชำระอยู่ ให้ถือการผ่อนชำระนั้นเป็นการตกลงประนีประนอมยอมความ แปลว่ายังคงสามารถยึดทรัพย์กรรมการที่ตกลงผ่อนนั้นได้ด้วย
อืม
นี่คือจุดเปลี่ยนที่ว่า แล้วถ้าวันนี้ลูกหนี้ไม่จ่าย คุณจะให้ออกหมาย อ่า ให้อ่านคำพิพากษาไหม ถ้าอ่านคำพิพากษาแปลว่า ลูกหนี้จะต้องติดคุก หรือยื่นอุทธรณ์ฎีกา หรือหนีหมายจับ
แต่ในภาพนี้ความหมายคือคุณฟ้องทั้งคดีแพ่งทั้งคดีอาญานะ
ไม่ ส่วนใหญ่แล้ว กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าฟ้องแจ้งความเช็คเด้งแล้วจะได้ตังค์
อืม
แล้วสุดท้ายไม่ได้ตังค์หนีแล้วค่อยไปฟ้องคดีแพ่ง นี่เกิดจากปัญหาพอฟ้องคดีแพ่ง ลูกหนี้รายนี้ปิดหนีหายไปแล้ว ที่มาของปัญหาครับ เกิดจากไม่มีนโยบายว่าเช็คเด้งรายนี้เนี่ยจะแจ้งความหรือจะฟ้องศาลเอง หรือจะฟ้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา ประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลือกแจ้งความ โดยไม่มีแผนบริหารความเสี่ยง ทั้งหมดเอามาจากวัฒนธรรมทางการค้าที่ฮัลโหลใครบอกว่าปลอดภัย สิ่งที่จำเป็นต้องวางระบบนโยบายเครดิต
ดังนั้น
โดยเฉพาะเรื่องเช็ค
อืมเราควรต้องเตรียมตัวกันแหละ เราเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมตัว วันนี้เราอยากให้ผู้ประกอบการเตรียมตัว เริ่มต้นเลยอย่างถูกต้องคือเริ่มวิเคราะห์เครดิตคู่ค้าเก่าของทุกท่านก่อน
ถามอาจารย์ยีนว่าวันนี้ลูกค้าใหม่เลยที่ไม่รู้จักเลยนะครับ ซื้ออะไรดีซื้อกระดาษแล้วกัน กระดาษเพื่อเป็นโรงพิมพ์ เครดิตแสนหนึ่งออกเช็คให้ ไม่เคยรู้จักอาจารย์ยีนกล้าขายไหม
ถ้าณปัจจุบันที่พรบเช็คคดีอาญาเรายังไม่ถูกยกเลิกนะ
อ่า
เช็คเราถือเป็นตัวประกัน
อ่า
ถ้าคุณไม่จ่ายเงินตามเช็คโอเคคุณติดคุกนะถ้าไม่จ่ายเงินเรา แต่
หนี้แสนหนึ่งลูกค้าไม่ยอมติดคุกหรอกอ่ายังมอ่
ใช
งมุมนี้ได้
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าพรบเช็คเกิดถูกยกเลิกในส่วนคดีอาญาไปแล้วเนี่ย ความเสี่ยงเกิดขึ้นในทันทีต่อให้มีเช็ค
กลายเป็นว่าก็ไม่ต้องติดคุกแล้วนี่ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอยากฟ้องก็ฟ้องมาย้ายปิดบริษัทเปิดบริษัทใหม่ณที่ตั้งทำการเดิมคุณจะทำยังไง
ถูก คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า หนึ่งแสนบาทมีเช็ค บริษัทมีทรัพย์สินไหม เคยวิเคราะห์เคยตรวจสอบหน้างานจริงเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งสำคัญ
เรา เราพบหลายกรณีลูกหนี้นะว่าทั้งบริษัทมี asset สองบาทก็ยังเคยมีในงบการเงินเจอว่ามีอยู่สองบาทแล้วทำไมคุณกล้าให้เครดิตเยอะขนาดนั้น
อืม บางบริษัทที่เราเคยเจอรายได้ไม่มี
ไม่มีรายได้
แต่ขอเครดิตวงเงินขนาด หนึ่งแสน บาทไม่มีรายได้
อ่า
คุณเคยดูหรือเปล่าในความเสี่ยงตรงนี้
บริษัทมีทรัพย์สินอยู่ประมาณ สี่แสน บาทแต่ให้เครดิตไปแล้ว แปดแสน บาทปัญหามันคือว่าวันนี้นโยบายเครดิตภายในของแต่ละบริษัทเนี่ยเป็นยังไง
จริงๆเราควรต้องเริ่มกันตั้งแต่ก่อนขาย
ใช่วันนี้อยากจะชวนให้เป็นความรู้นะต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มสมมุติสิ้นปีนี้พรบเช็คเด้งไม่ผิดกฎหมายละวันนี้ท่านควรจะต้องมีนโยบายอยู่ สองสาม กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่มาเลยมันไม่ต้องออกเช็คท่านคงต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงที่มันเข้มข้นขึ้น กลุ่มที่สอง ลูกค้าเก่า
ค่ะ
อ่า ลูกค้าเก่า ท่านจะให้เครดิตเท่าเดิมมากขึ้นหรือลดน้อยลง กลุ่มที่สาม คดีอาญาที่ยังคงผ่อนชำระจากคดีเช็คเด้งอยู่ ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้างท่านจะบริหารยังไง กลับมาปรึกษาอาจารย์ยินขอคำแนะนำสำหรับกลุ่มลูกค้าใหม่ อาจารย์ยินจากการที่ไปวางระบบให้ผู้ประกอบการต่างๆมาแล้วเนี่ย มีคำแนะนำสำหรับรายย่อยๆ เอาเครดิตประมาณสัก สามแสน บาท
โอเค
ดูยังไง
เราเริ่มต้นง่ายๆเลยวันนี้ การที่เราจะให้เครดิตหมายถึงว่าเขาจะยังไม่จ่ายเงินเราเลยนะ
อ่า
เขาต้องรวยจริง มีเงินจ่าย
เอาของไปก่อน สามสิบ วันแล้วค่อยจ่าย
อ่า เขาควรจะต้องรวยจริงหรือมีเงินเพียงพอที่จะชำระเงินให้แก่เราได้
ครับ
หนึ่งคือเราต้องควรวิเคราะห์คู่ค้าในการขายใหม่กันก่อนเลย
อ่า
เริ่มต้นให้ถูกต้องค่ะ วันนี้ลูกค้ามีหลายประเภท มาขอเครดิตใหม่ บางรายโอเครวยจริง มีเงินจ่ายแน่ๆ บางราย
ดูยังไงรวยจริงรวยปลอมอาจารย์
โอเค วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณขายเครดิต คุณไปเจอหน้างาน คุณเห็นว่านั่นใหญ่โต คุณคิดว่าเขารวย
ขับเบนซ์
อ่า อาจารย์เห็นว่าเขารวย รวยจริงหรือเปล่า
เออ
งบการเงินที่ดู
ไม่เคยดูงบการเงินคืออะไร
ทรัพย์สินที่เราเห็นค่ะ ว้าวกว่านั้นคือโรงงานใหญ่โตมากเลยนะ แต่ไม่บันทึกเป็นทรัพย์สินของบริษัทเลยแม้แต่บาทเดียว
เออ ปัญหาอย่างนี้อาจารย์ยิน เวลาขายของแล้วขอหน้าขอเอกสารเพื่อเปิดเครดิตเนี่ย เขาขอแต่หนังสือรับรองบริษัท
บางครั้งต้องดูด้วยว่าหนังสือรับรองบริษัทที่ให้มา ปีไหนแล้ว
เออสิ่ง
บางที่ย้อนหลังไป สามสี่ ปีไปขุดหนังสือรับรองเก่ามาให้ ปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ตั้งนี้แล้ว
ปัญหาเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ผู้บริหารบอกว่าให้ขอเจ้าหน้าที่ก็คือทำตามระบบขอไปอย่างนั้นเนี่ย
ขอไปอย่างนั้น
เป็นภาระไหนจะเก็บเอามาทำไมฮัลโหล
อืม
สิ่งที่จำเป็นที่สุดคืองบการเงินกลับไม่ขอ จริงๆอ่ะไม่ต้องขอคุณดูใน ดี บี ดี ได้ คุณดูในคัดเองก็ได้ การขอเป็นภาระ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่หนึ่งคือ คุณควรจะต้องวิเคราะห์ลูกค้าใหม่
จากข้อมูลที่เป็นปัจจุบันจริงๆ
แนะนำงบการเงิน งบการเงินดูอะไรบ้างครับอาจารย์ยิน
งบการเงินหลายๆส่วนเนี่ย ถ้าเราดู
ดูประเด็นที่แบบอย่างเงี้ยอย่าเลยเสี่ยง ไอ้อย่างเงี้ยพอโอเคเบื้องต้น
เอาง่ายๆก่อนเลยค่ะ รายได้ก่อนเลยดีกว่า เรามาดูกันเลยว่ารายได้เขากิจการเขา ถ้ามีรายได้ต่อเดือนตกแค่ สามแสน แต่ขอเครดิตคุณ แปดแสน คุณให้ไหม
อ่า ในงบการเงินเนี่ยมันจะรวมเป็นปีเนาะ
ใช่ ทั้งปี
อ่า ก็ต้องเอามาหารสิบสอง
หารสิบสองเฉลี่ยต่อเดือนดูว่า
ก็จะเห็นต่อเดือน
ใช่ หนึ่งคือเวลาที่คุณดูอยู่แล้วรายได้ อยากให้ดูตรงนี้ด้วยว่าวงเงินเครดิตที่ได้รับอ่ะ มันมากเกินรายได้ต่อเดือนของเขาหรือเปล่า
อาจารย์นินกำลังจะบอกว่าเดิมเนี่ยมันสะท้อนว่ารายได้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสน บาท อ่ะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านบาท แต่คุณขอเครดิตไป แปดแสน ต่อเดือนแล้ว
ถูก
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม
ถูกต้อง
ไม่เสมอไป เพราะอันนั้นคือข้อมูลเก่า สิบสอง ปี หรือบางทีก็ปีครึ่ง
สิบสองเดือนที่ผ่านมา
อ่ะ สิบสองเดือนหรือปีครึ่ง ต้องมาดูนั่นคือเบื้องต้น
อ่า
ดูง่ายกว่านั้นครับ ปีล่าสุดคุณส่งงบการเงินหรือเปล่า
นี่คือจุดสำคัญเลย
ถ้าคุณไม่ส่งงบการเงิน บริษัทแบบไหนไม่ส่งงบการเงิน แล้ววันนี้มาขอซื้อของแบบเครดิต นี่สัญญาณอันตรายแล้วอันที่หนึ่ง
ต่อไปสัญญาณอันตรายต่อมาค่ะ ไม่มีทรัพย์สินในหมวดหมู่ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ของกิจการเลย
เครื่องใช้สำนักงาน
ก็ไม่มี
มันก็มีประเด็นอยู่ที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเยอะนะ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานน่ะ ถ้ามันมีพนักงานอยู่ ยี่สิบ คนเนี่ย มันก็คือฟิกโต๊ะชุดอุปกรณ์เครื่องทำงานมันก็จะประมาณนั้น
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นการหักค่าเสื่อมไปหมดแล้ว แต่สาระสำคัญที่เราอยากให้ดูคือ
อ่า
ที่ดินอาคารที่คุณเห็นว่าหน้างานดูใหญ่โต มันเป็นของกิจการจริงหรือเปล่า
ปรากฏไม่ใช่ เพราะมันไม่มี
ไม่ใช่ ถูกต้องเพราะว่า
แปลว่าอะไร
ที่ดินนะคะในทรัพย์สินหมวดหมู่ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ต่อให้หักค่าเสื่อมหมดแล้ว ที่ดินเป็นทรัพย์สินประเภทเดียวที่ไม่มีค่าเสื่อมนะ
ความจริงสิ่งปลูกสร้างนั้นอาจจะเป็นของกรรมการแล้วมาใช้
ถูกต้อง
แปลว่าคุณยึดไม่ได้
ถูกต้อง
แปลว่าคุณจะยึดได้เท่ากับรายการในงบการเงินในส่วนของที่ดินอาคารทรัพย์สินเครื่องใช้สำนักงาน
ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นแต่ว่ามันชี้วัดไม่ได้ทั้งหมด ตัวสะท้อนจริงๆมันหลายตัวนะเรายกตัวอย่างตัวนี้คือเครื่องใช้สำนักงานที่เวลาเราจะยึดทรัพย์ไปดูตรงนี้ อันต่อมาถ้าจะดูเรื่องวงเงินเครดิตมันคงจะต้องสะท้อนจากรายได้จากผลกำไรกำไรสะสม ชวนดูอีกตัวหนึ่งคือในธุรกิจที่ซื้อมาขายไป มันมีของสินค้าคงเหลือ
อืม
สินค้าคงเหลือมีหรือไม่มีปรากฏว่ามันไม่มีหรือมีน้อยกว่า เอ๊ะ มันแปลว่าได้หลายกรณีนะ คุณซื้อของเราไปแล้วทำไมมันไม่มีของในงบการเงิน
อืม
หรือคุณเพิ่งมาทำหรืออะไรยังไง
หรืออาจจะเป็นแค่จับเสือมือเปล่าพาดผ่านมือไปก็ได้
ถูกต้อง
แต่ทีนี้มันมีรายละเอียดตรงที่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าคุณดูหน้างานจริงมันจะไปประกอบกับตรงนี้ได้ทันทีคุณเคยดูหน้างานจริงของคู่ค้าคุณหรือเปล่า
ครับ หลายๆอย่างนี่คือข้อมูลในเบื้องต้นที่กำลังจะบอกว่าคุณควรจะขายเงินสด หรือขายเครดิต วนกลับมานิดหนึ่ง คือพอเช็คเด้งมันไม่ผิดกฎหมายแล้ว มันเหมือนไม่มีเช็คเด้งนะ เหมือนกับฉันซื้อเครดิตจ้า แต่ฉันไม่ให้เช็คนะ
อืม อืม
มันก็ต้องตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น กำลังจะชวนคุยตรงที่ว่า ขอเครดิต ห้าหมื่น อันเนี้ย สบายไหม
อืม
มันยิ่งน่ากลัวนะ น่ากลัวในมุมไหนอะ
ในมุมที่ว่าถ้ามันเกิดเป็นหนี้ห้าหมื่นบาทคุณฟ้องคดีไหม
ค่าทนายเท่าไหร่อะ
ถูกต้อง
สามสี่หมื่น มันท่วมตัว แปลว่าวงเงินเครดิต
อืม
ห้าหมื่น แสนหนึ่ง กับเช็คเด้ง ไม่มีเช็คแล้ว เขาไม่ให้เช็คแล้ว คือเช็คเด้งไม่มีประโยชน์ละ คุณจะขายเครดิตไหม คุณไม่ขายก็เสียลูกค้า ขายเงินสดเขาก็ไม่ซื้อขายเงินสดก็กำไรน้อย
อืม
การตลาดยุคต่อไปเนี่ยมันน่ากลัวมากนะ จากผลกระทบของการยกเลิกพรบความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค
ดังนั้นวันนี้จริงๆแล้วอ่ะเราอยากให้ผู้ประกอบการนะคะร่วมกันวางระบบเซตตั้งแต่เริ่มต้น
โฟกัสให้ความสำคัญของการวิเคราะห์ความเสี่ยง นโยบายเครดิตของลูกค้านิติบุคคลบริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทมหาชนใครบอกว่าโอ้โหใหญ่โตไม่ต้องกลัวฟื้นฟูกิจการกันเยอะแยะเต็มไปหมด
ขออาจารย์ลงรายละเอียดอีกสักนิดนึงในส่วนฟื้นฟูกิจการ
บุคคลธรรมดา โอเคฟื้นฟูกิจการเนี่ยที่มาก่อนเราเห็นเป็นบริษัทมหาชน ขายเลยอยากซื้อเท่าไหร่ขายขอยอดคิดว่าไม่เกิดหนี้เสียแต่ในความจริงแล้วเนี่ย หนี้เราคือเป็นวัตถุดิบหลักที่เขาจะผิดนัด ช้าที่สุด
อืมไม่งั้นไม่มีของไปขาย
ไม่งั้นไม่มีของไม่ขายแล้วแปลว่าวันที่เรารู้ตัวอีกทีนึงอ่ะเพราะคุณไม่เคยอ่านงบการเงินของเขา ซึ่งบริษัทมหาชนเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ search ในอินเทอร์เน็ตมีให้อ่าน
อืม
แต่ใครจะอ่าน ถ้าคุณไม่เซตนโยบายภายใน
อืม
รู้ตัวอีกทียื่นฟื้นฟูกิจการแปลว่า หากแผนฟื้นฟูกิจการนี้ผ่าน เจ้าหนี้ทั้งหลายต้องมายื่นขอรับชำระหนี้และคุณจะได้รับชำระหนี้ตามแผนฟื้นฟูเช่น แผนฟื้นฟูผ่านมติประชุมเจ้าหนี้แล้วบอกว่า เริ่มชำระอีกห้าปี จ่ายหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจ่าย เริ่มต้น สองหมื่น บาท สองเปอร์เซ็นต์ ในอีกห้าปีข้างหน้า มันก็เหมือนกับหนี้ศูนย์นะ
ถูกค่ะตีเป็นหนี้ศูนย์ไว้ก่อนได้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆที่มาของหนี้เสียมันก็มีในประเด็นที่ว่า สัญญาหนี้เสียมันมีเนาะ
อืม
คุณทวงแล้วไม่จ่ายสัญญามันออกละ แต่เพราะคุณไม่มีนโยบายภายใน พอทวงแล้วไม่จ่ายกับบริษัทกับหจก.กับบุคคลธรรมดากับบริษัทมหาชนกับลูกหนี้แต่ละประเภทวันที่สองคุณทำอะไร วันที่สามคุณทำอะไร พอมันไม่มีเนี่ยถามว่าเจ้าหน้าที่คุณที่มีความสามารถทวงหนี้มีความสามารถทวงหนี้ไหมอบรมเรื่องอะไรมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คุณเอากฎหมายอย่างเดียวทวงมันไม่ได้นะ คุณต้องใช้ศาสตร์และศิลป์โน้มน้าวหลักการหลายๆอย่างการบริหารหนี้ไม่ใช่เท่ากับฟ้องคดีชนะแล้วจะได้ตังค์ มันไม่ใช่ นโยบายภายใน จำเป็นจะต้องมีว่าถ้าเช็คเด้งไม่ออกเช็คทวงไม่จ่ายวันที่สองทำอะไรเสนออะไรขออะไรตอบกลับมาเป็นยังไง ทิ้งเลยหนี้ศูนย์แน่นอน ทวงก่อนยังไม่เสี่ยงไม่ต้องทวงฟ้องเลย ฟ้องเลยทำใจ หรืออะไรที่จะต้องไปสู่ก้าวแผนทวงฟ้องเพื่อได้เงินแม้ปิดหนี้ล้มละลาย กลับมา วันนี้สิ่งที่คุณต้องมี นโยบายสำหรับลูกค้าใหม่ ขายสดหรือขายเครดิต ให้วงเงินเท่าไหร่ ในแต่ละกลุ่มลูกค้า ลูกค้าบริษัทแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน นโยบายสำหรับลูกค้าเก่าประจำปี คุณควรจะต้องมีนโยบายว่าเช็คข้อมูลอะไรสำหรับลูกค้าเก่า จะให้วงเงินเพิ่มมากขึ้นเท่าเดิมหรือลดน้อยลง กลุ่มลูกค้าผิดนัด จะทวงจะฟ้องหรือขายต่อ เพราะมีจำนวนมากไม่กล้าทวง กลัวเสียลูกค้า แต่ดูไม่ออก จึงติดกับ ถ้าดูออกอันเนี้ยเละละ เช่นถ้าคุณใช้เทคนิคและไปรู้มาว่าเจ้าหนี้รายอื่นฟ้องอยู่ คุณคงไม่รอถูกไหม เพราะวันนี้คุณไม่รู้
นั่นคือตัวชี้วัดที่ดีที่สุดเลย
อ่า นโยบายคุณจะทำยังไง คุณจะรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไง ซึ่งมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ ไปดูไม่ ไม่ ไม่ได้นะ แต่มันมีเทคนิคของมัน อันต่อมาคือ แล้วถ้าลูกค้าดีอยู่อ่ะ เฮ้ยห้ามทวง
เพิ่มวงเงิน
ห้ามทวง ห้ามฟ้อง เพราะอะไร แล้วพนักงานคุณจะให้เขาทำยังไง หรือคุณจะต้องไปกำกับ ทำนโยบาย เขียนนโยบายออกมา ยิ่งบริษัทกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ยิ่งบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่คุณต้องเล่นกับตัวเลขเพื่อให้ออดิตส่งชี้แจงต่อผู้ถือหุ้น นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดกับวันนี้ในยุคของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของธุรกิจขายเครดิต พรบเช็คเด้งจะไม่ผิดกฎหมายอาญาอีกต่อไป
จริงๆ ถ้าเราทำทั้งหมดพวกนี้แล้วค่ะ จะทำให้การทำงานสะดวกขึ้น ช่วยทั้งพนักงาน ช่วยทั้งบริษัท
ถ้าคุณดูออกว่าลูกค้ารายนี้ไม่เสี่ยงแล้วอนาคตรุ่งโรจน์คำถาม ทำไมคุณไม่เพิ่มยอดขาย
อืม
คุณจะอั้นลิมิตเครดิตไว้ทำไม ทำไมคุณไม่คู่แข่ง ถ้าคุณดูลูกค้าออกกับลูกค้าที่คุณกลัวไม่กล้าขาย เพราะกูนี่เสีย ถ้าเกิดคุณดูออกแล้วคุณสามารถบริหารจัดการได้ คนอื่นไม่กล้าขาย แต่คุณกล้าขายยอดขายคุณจะโตเท่าไหร่ หนี้เสียที่ฟ้องชนะแล้วไม่ได้เงิน คุณสามารถบริหารคืนกลับมาได้เงินได้ เพราะผู้บริหารไม่ยอมติดคุกหรอก ถ้าคุณไปจี้ตรงจุด รายได้คุณจะกลับมาเท่าไหร่ ถ้าทั้งหมดคุณทำนโยบายและสร้างระบบ ให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโต สร้างนโยบายที่ชัดเจน ผู้บริหารไม่ต้องทำอะไรแล้วบ้างครับ ใน part ตรงนี้
จริงๆ เราอยากเชิญชวนนะคะ ให้ภาคธุรกิจตอนนี้ค่ะ เราร่วมกันเซตระบบ วางระบบให้เรียบร้อย ให้การทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นปัญหาหนี้ลดน้อยลง
ครับ ก็ในนามของเศรษฐลักษณ์กับสมาคม เอช เอช อาร์ ที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการตรงนี้ก็มีโครงการนะครับ ที่จะไปช่วย เทรนฝ่ายบัญชี ฝ่าย เอช อาร์ ให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้เพื่อช่วยผู้ประกอบการวางระบบ โดยมีทีมพี่เลี้ยงคอยเป็นที่ปรึกษาอยู่ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม กับ เนื้อหาความรู้เพื่อไปสร้างระบบนโยบายรับมือเช็คเด้งไม่ผิดกฎหมายอาญาเร็วๆนี้ และหลักสูตรอื่นๆอีกมากมายที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องมี เพื่อไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงกับปัญหาเดิมๆ
รวมไปถึงตอนนี้ในงานสัมมนาของเรามีทั้งในส่วนของการวิเคราะห์เครดิต
อ่า
และการทวงหนี้เรียนเชิญให้ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีเข้ามาร่วมรับทราบความรู้กลับไป
ครับ ผมผมมีแนวคิดนิดหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการนะ วันนี้ผมบอกได้เลยว่าปัญหาและรายได้ทั้งหมดมาจากพนักงาน สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคือหัวหน้างาน เป็นเรื่องของหัวหน้างานที่ต้องไปบริหารคน บริหารทีม บริหารระบบ วันนี้คุณควรจะโฟกัสพัฒนาความรู้เสริมศักยภาพให้หัวหน้างาน เพื่อเติบโตขึ้นและคุณจะไม่ต้องเหนื่อยแบบเดิมๆนะครับ ก็พบกับสาระดีๆกับรายการ BIZSET ที่ที่จะช่วยผู้ประกอบการให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ใน อี พี ต่อๆไปของเรามีอีกหลากหลายหัวข้อเราทิ้งไว้ก่อนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทวงหนี้เรื่องฟ้องคดีต่างๆติดตามเราต่อได้ใน อี พีต่อๆไปนะคะ
ครับผม เราพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ